ทุกคนคะกินข้าวเย็นกันนะคะ นี่เลยก่อนกินข้าวนะคะ ทุกคนจิวกินแล้วแหละนะคะ อย่าลืมนะคะ กินโปรตีนเบส5แคปพัด5แคปนะคะ ทุกคนก่อนอาหารนะคะ ในวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งบล็อกไขมันเนาะอันนี้จิวกินแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะกินข้าวให้ทุกคนดูว่าจิวกินแบบไม่อดไม่คลีนนะทุกคนวันนี้มีนี่เลยนะคะ ทุกคนลาบเป็ดนะลาบเป็ดนะทุกคนแล้วก็ ตำมั่วนะคะตำมั่วนะคะ นี่เลยนี่ นะคะ กินแบบไม่อดไม่คลีนนะคะ นี่นะคะข้าวปุ้นนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมีผักสดนะถั่วพูนั่นเองทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูเลยนะคะ จะกินให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่กินได้เลย นะคะ ข้าวเหนียวทุกคนทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวปุ้นทุกคนคิดเบิงอันนี้จิวกินแล้วเรียบร้อยนะจิวกินโปรตีนเบสโปรตีนพลัสเรียบร้อยอย่างละ5นะคะ อย่างนี้เลย กินแบบไม่อดไม่คลีนนะทุกคน กินแบบไม่อดไม่คลีนนะคะ ลาบเป็ดเด้อพี่น้องลาบเป็ด นี่นะคะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นทุกคน ข้าวปุ้นตำบักหุ่งตำมั่วนะคะข้าวปุ้นตำมั่วอยากแห้ง อยากแห้งนะคะ ซีดเลย ซีดเลยจ้า คำใหญ่ๆนะคะ นี่เลย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะทุกคน นี่นะคะ อร่อยมาก อยากไลฟ์ให้ทุกคนดูจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะรีบกินข้าวนะคะ ก็เลยต้องอัดคลิปแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะกินข้าวรีบกินข้าวก่อน กินแบบนี้นะ กินแบบไม่อดไม่คลีนนะทุกคน แต่ว่าที่สำคัญเลยอย่าลืมเด้อ อย่าลืมอัดโปรตีนนะคะอัดโปรตีนให้ถึงนะคะ กินโปรตีนก่อนอาหาร ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะ ได้ดีมาก ข้าวปุ้น อื้อหือ แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวกินให้หมู่เบิ่ง โอเคนะคะทุกคน ขอกินข้าวก่อนนะ เบิ่งคำข้าวค่ะลูกพี่น้อง <laughs> อย่าลืมนะคะ โปรตีนเบสวันละ 5 แคป โปรตีนพลัสวันละ 5 แคปนะคะ ก่อนอาหารช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ปิดให้หน่อยค่ะ